Di sini, di batas kota ini.
เนี่ยผมนั่งพักหน่วยพักเหนื่อย เนี่ยบนบน บนสะพานตรงนี้ ลมมันพัดมาจากทะเลนะ มันเย็นนะ เย็นเย็นมันไม่มันไม่เหนียวตัวไง เนี่ยมันดีตรงเนี้ยเนี่ยเนี่ยลมสัมผัส ถ้าทางเป็นบางแสนทางระยองอะ ลมพัดมามันก็พัดความร้อน มันก็เหนียวตัวนี่ไม่เหนียว เนี่ยร้อนเหมือนกันเหงื่อออก แต่นั่งสบายเนี่ยจะหลับเลยเนี่ย เนี่ยลมมา
Pedih-perih mencekam menyusupi.
ไป สะพาน เนินทรายครับเนินทรายชุมพร ตอนนี้มันบ่ายโมง ร้อน แต่เขาไม่ร้อนเหมือนทาง จันทร์ระยองตราดชลบุรีอะไรพวกนี้ ให้เป็นทาง จันทร์ระยองตราดอ่ะ เขาจะร้อนแล้วเขาจะแสบ แล้วเขาจะเหนียวตัว ที่นี่เขาร้อนแต่เขาแบบ มันไม่เหนียวตัวมันอยู่ได้อ่ะ เออ ภาคใต้เขาร้อนชื้นไง
Kau masih mengharapkanku. Ini tubuhku
อันนี้เราจะลง เราจะ <coughs> เดิน ลง สะพานไปที่ชายหาด ความจริงที่เนี่ยผมมาเป็น โอ้ยกี่ครั้งวะเนี่ย เป็นสิบครั้งลูก ตั้งแต่สะพานยังไม่สร้างเลยอะสะพานเนี่ยสะพานชมวิวเนี่ย ก่อนเป็นเนินทรายให้เห็นเนินทรายพวกนี้มัน ที่เห็นเนี่ยข้างซ้ายข้างขวาเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เป็นเนินขึ้นมาเนี่ย มันเกิดจาก ลมทะเลนะพายุอะไรก็พัด พัดเอาทรายขึ้นมากองเป็นสันเป็นเนินเป็นกำแพงตลอดชายหาดเลยอ่ะสูงประมาณ หกเจ็ดเมตรน่ะ เกือบสิบเมตรบางช่วงอ่ะ เป็นแนวกั้นเลยอ่ะ เป็นแนวกั้นธรรมชาติเลยอ่ะ เนี่ยเนินทรายเนี่ย สายขาวเลยนะที่บางเบิดเนี่ยเนินทรายชุมพรเนี่ย สูงจากระดับทะเลชายหาดน่ะตรงเนี้ยประมาณ เจ็ดแปดเมตรนะ ถึงสิบเมตรเนี่ยเป็นลูกเป็นภูเขาเลยเนี่ย เป็นแบบมันกั้นขึ้นมา กั้นขึ้นมาเป็นแบบกำแพงเลยอ่ะไม่ให้ข้ามไปฝั่งนู้นน่ะ เห็นไหมฮะ เนี่ยเนินทรายอ่ะ อันนี้ก็เป็นทะเลข้างล่าง มันก็เกิดจาก นานแล้วมันพายุพัดมั่งอะไรพัดมั่ง มันก็เอาทรายเข้ามา เป็น อะไรล่ะ ประติมากรรมเหรอพูดไปเรื่อย อืมธรรมชาติ เห็นไหม นี่พามาลง อืม เนี่ยชายหาดบางเบิด สวยนะ อยู่จากห่างจากกรุงเทพประมาณห้าร้อยโล แต่คุ้มนะ นะครับผมผมเองอ่ะ เคยอยู่ที่จันทร์ระยองตราดนะอยู่ระยองห้าปี จันทร์ห้าปี ชลบุรีก็บ้านเกิดแถวนั้นแหละ เออยังไม่หลงเสน่ห์เท่าชุมพรเลย อยู่ทะเลอยู่เด็กทะเลอะผมอ่ะ จันทร์ระยองนี่ลงทะเลลงชายหาดนะหมดอ่ะมันสวย
Harap selalu doa suci darimu.
น้ำทะเลใส ที่เห็นแบบคนเงียบๆไม่ใช่นะ ถ้าเสาร์อาทิตย์ก็คนก็เยอะแต่ว่าที่เนี่ยมันชุมพรเนี่ย ชายหาดมันมีเยอะไงแล้วมันสวย มันยาวไปถึงสุราษฎร์ถึงข้ามไปที่เกาะเต่าอะไรมีหลายชายหาด ชายหาดที่สวยๆมันเริ่มเริ่มมาจากทางบางสะพานอะไรพวกนี้นะทางบ้านกรวดอะไรพวกนี้ เขาจะสวยขึ้นสวยขึ้นเขาจะสะอาดน้ำจะ มันเหมือนไม่มีนักท่องเที่ยวอะไรมากมายธรรมชาติก็ยังดีอยู่ น้ำก็ใส แต่ทางลงจากประจวบไปแล้วไปเพชรบุรี ทรายก็จะดำๆแล้วมันก็จะร้อนแบบเหนียวเหนียวตัวมันจะเหมือนทางจันทร์ระยองตราด แต่ทางนี้มันไม่นะ มันมันไม่ก็คือว่ามันไม่ร้อนแบบนั้นนะ มันไม่ค่อยเหนียวตัวมันไม่เหนียวตัวพูดง่ายอยู่ได้อะ อากาศเย็นสบาย นู้นจะมาว่าผมว่า มันก็มีดีคนละที่อะทางทะเลตะวันออกก็เป็นอย่างนึง ทะเลทางภาคใต้เป็นอย่างนึง แต่บอกตรงว่าทะเลทางนี้สวยในส่วนตัวของผมนะ ทะเลทางนี้สวย อืมแล้วถ้าใครจะชอบ แต่ผมสังเกตดู มีหน้าฝรั่งมันชอบมาภาคใต้กันนะ เออมันแปลกเนาะ ต่างชาติ
Begitu tulus akan cinta kasihku, semakin pilu. Aku.